Hi friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zumba BKK วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเดินสำเพ็งกันนะจ๊ะ
จ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไร
นี่เราก็เดินมาถึง center นะครับของสะพานหันนะครับ
คืนมา ก็ทนมาหลายปี
คลองเนี้ยก็จะเป็นคลองที่จะไปทะลุ
จบกันสักที ดีกว่า
คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ
ไม่อยากจะเสียเว
เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาเดินข้างในสำเพ็งกันนะครับ
ลา
ที่เห็นเนี่ย
จบกันนะจ๊ะ
ก็มีแต่พ่อค้าแม่ค้านะครับ
คน
ร้านรวงเนี่ยก็บางส่วนก็ปิดไปบ้างนะครับ
ดี
แต่เห็นรวมๆโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะมีร้านที่เปิดอยู่แต่ว่า ไม่มีคนเดินเลยนะครับ เหมือนซอยร้างเลยนะครับ เนี่ยนะครับสภาพอย่างที่เห็นสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันก็ให้เพื่อนๆดูเองนะครับ
หลายปีที่อยู่กับเธอ บอกเคยเจอเรื่องดีสักอย่า
ณตอนนี้นะครับ ผมก็เดินมาเกือบจะสุดซอยแล้วนะครับ
ง มีแม้แต่ว่า เพื่อให้ความหวังวันไป
ก็ ยังไม่เห็นคนซื้อนะครับ มีแต่คนขายเต็มไปหมดเลยนะครับ
เลิกกันเถอะขอจบจากกัน
คราวหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ
สิฝากความฝันกับคน หักใหม่
ขอบคุณมากครับ
แต่เธอยังมาขอโอกาสใจบอกทนอีกทีนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไร คืนมาก็ทนมาหลายปีจบกันสักที ดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา